นี้วันศุกร์ที่ 18 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2565 วันนี้ขอฝากญาติโยมเป็นข้อคิดเรื่องของอนิจจัง อนิจจังก็เป็นหนึ่งในลักษณะที่เรียกว่าไตรลักษณ์ ไตรลักษณ์ก็คือลักษณะสามอย่าง ไตรก็แปลว่าสาม ไตรลักษณ์ก็แปลว่าลักษณะสามอย่าง ลักษณะสามอย่างนี้เป็นสามัญลักษณะ เป็นสิ่งที่เป็นปกติของสรรพสิ่งที่เป็นสังขารที่เกิดขึ้นมาในโลก หนึ่งคืออนิจจัง ความไม่แน่นอน สองทุกขัง คือการทนสภาพอยู่ได้ยาก สามอนัตตา ก็คือความมิใช่ตัวมิใช่ตน ความเป็นไตรลักษณ์นี่ก็คือ ถ้าจะสรุปรวมลงมาแล้วก็ทุกอย่างมันก็มีความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลง ที่มันเปลี่ยนแปลงไปเพราะว่ามันทนสภาพอยู่ไม่ได้ในลักษณะใดลักษณะหนึ่งถาวร เหมือนพื้นกระดานพื้นไม้ที่เรานั่งอยู่นี้ก็เมื่อก่อนก็เป็นต้นไม้ แล้วมันก็ทนสภาพความเป็นต้นไม้ไม่ได้ถาวร ผ่านการแปรรูปไปก็เป็นไม้กระดานไม้แผ่นนี้ ถ้ามีปลวกมีมอดอะไรมากินมาชอนชัยหรือว่าเอาไปเผาอะไรมันก็เปลี่ยนแปลงไปอีก เป็นฝุ่นผงเป็นขี้เลื่อยเป็นขี้เถ้าเป็นถ่านของมันไป อันนี้เป็นหลักสำคัญก็คือความเป็นทุกขังคือการทนสภาพอยู่ได้ยาก มันจะคงทนเที่ยงแท้ถาวรนั้นมันไม่เที่ยงแท้ถาวรอย่างนั้น มันเปลี่ยนแปลงไปมันเป็นทุกขัง มันจึงเรียกว่าเป็นสิ่งที่เป็นอนัตตา มิใช่ตัวมิใช่ตนแท้จริง จะบอกว่ามันเป็นต้นไม้ ก็ตอนนี้มันก็เป็นไม้แผ่น จะบอกว่าเป็นไม้แผ่น ต่อไปก็อาจจะเป็นฝุ่นผง เป็นขี้เถ้า เป็นขี้เลื่อยนะ ย่อยสลายไป จะบอกเป็นขี้เถ้าขี้เลื่อย เดี๋ยวพอเอาไปใส่ต้นไม้เป็นปุ๋ย ก็เป็นต้นไม้ชนิดอื่น พันธุ์อื่นอีก คนกินผักกินอะไรก็อยู่ในร่างกายคนอีก แต่ที่บอกว่าวันนี้จะฝากเรื่องของความเป็นอนิจจังก็คือความไม่แน่นอน ไม่แน่นอนว่ามันจะเปลี่ยนแปลงตอนไหนจากการเป็นต้นไม้จะมาเป็นไม้แผ่นเนี่ย มันบางต้นก็ 10 ปีถูกตัด บางต้นก็ 20 ปีพายุมา บางต้นก็เป็น 50 ปี 100 ปีก็ผุแก่ไปตามกาลเวลา ดังนั้นก็ไม่แน่นอนว่ามันจะ จะเปลี่ยนตอนไหน เปลี่ยนสภาพจากต้นไม้เป็นสิ่งอื่น ตอนไหน อันนี้เรียกว่าอนิจจัง นี่ฝาก กับพวกเราทุกๆคนให้ พยายามทำความเข้าใจสิ่งที่เรียกว่าอนิจจัง ความไม่แน่นอน สิ่งใดที่เคยมี ต่อไปอาจจะไม่มีก็ได้ สิ่งใดที่ไม่เคยมี ต่อไปอาจจะมีก็ได้ อย่างพื้นที่บริเวณตรงนี้ก็ เมื่อก่อนก็เป็นป่าเขา เป็นป่าเสื่อมโทรม เป็น ไร่มันสำปะหลังของชาวบ้าน เป็นสวนยาง ก็ไม่เคยมีวัด ก็มีก็ได้ ก็เป็นอนิจจังเหมือนกัน แต่เราก็มีความคิดว่าเป็นอนิจจังฝ่ายดีนะ สมมุติว่าเราเป็น คนจนถูกลอตเตอรี่ก็เอาอันนี้อนิจจังนะ อนิจจังแต่เป็นอนิจจังฝ่ายดีนะ ฝ่ายดีก็คือได้ดั่งใจเรานะ อนิจจังฝ่ายที่ไม่ได้ดั่งใจเราคือเราไม่ได้คาดหวังนะ ไม่ได้คาดหวังก็เกิดเหตุนั้นเกิดเหตุนี้ขึ้นมานั่นแหละ อนิจจัง ดังนั้นเนี่ย อนิจจังที่ใกล้ตัวที่สุดก็ ความแก่ ของเราทุกๆคน เคยสอนตัวเองว่า ตั้งแต่เกิดมานี้วันนี้ฉัน อายุเยอะที่สุด อายุเยอะที่สุดเพราะว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยวันนี้ก็ต้องเป็นวันที่เราอายุเยอะที่สุด ทุกวัน ในหลักพระพุทธศาสนาท่านเรียกว่า ปฏิจฉนัชราคือความแก่โดยปกปิด เด็กที่เกิดมา1วันเขาก็เรียกว่าแก่นะตามหลักพุทธศาสนาแล้วเรียกว่าแก่ แก่เป็น1วัน เขาไม่เรียกว่า ยังเด็กอยู่หรอก ท่านมองว่าแก่เพิ่มมาแล้ว1วัน โตขึ้นมาอีกเป็น1ขวบก็บอกแก่มา1ปีแล้ว5ขวบ10ขวบก็เรียกว่าแก่ไป5ปี10ปี แต่มันเป็นปฏิจฉนัชราคือความแก่โดยปกปิด พออายุเยอะเข้า ฟันหลุดผมงอก ก็เรียกว่า อัปปติจฉันนัชราความแก่โดยเปิดเผย ความแก่นั้นก็ เปิดเผยให้เราเห็น แต่ ในทางพุทธศาสนาเนี่ย ท่านไม่ได้ให้เราไปพิจารณา ว่าเราแก่เนี่ย ตอนเราอายุ เยอะแล้ว 50 60 70 80 แล้วค่อยพิจารณา แต่ให้พิจารณาตั้งแต่เราอายุน้อยๆนี่แหละ ยังเด็กยังหนุ่มยังสาวอยู่นี่แหละ ไม่ใช่พิจารณาให้เราหดหู่ใจ ไม่ใช่พิจารณาให้เราทอดถอนใจไม่ต้องทำงานทำมาหากินไม่ใช่ แต่ให้พิจารณาเพื่อให้เราไม่ประมาทนะ แล้ว ไอ้ความไม่ประมาทนี้นะ ก็จะทำให้เราทำมาหากินได้โดยมีประสิทธิภาพเพราะว่าเราไม่หลงไปในโลก งั้นพุทธศาสนาเนี่ยไม่ใช่ศาสนาที่ บอกว่า ต้องมีเงินน้อยๆยากจนเข็นใจอะไรไม่ใช่ แต่ถ้าคนที่นำธรรมะที่ประพฤติปฏิบัติไปใช้ ก็จะรู้ว่ายิ่งปฏิบัติธรรม จิตยิ่งมีสมาธิยิ่งมีความแคล่วคล่องว่องไวในการทำหน้าที่การงาน เรียกว่าสมาธิยิ่งส่งเสริมการงาน และสูงไปกว่านั้น ปัญญานะ ปัญญาก็จะทำให้เรา ไม่หลงไปใน วัตถุสิ่งของเข้าของเงินทอง ไรนาสาโท หาได้แต่เราไม่หลงไปเป็นทาสของมัน ใช้ได้แต่เราเป็น เจ้าของมันเราเป็นเจ้านายมัน ไม่ใช่มันมาเป็นเจ้าของเราไม่ใช่มันมาเป็นทาสของเรา นั้นเมื่อเราพิจารณาความเป็นอนิจจังอยู่เสมอๆโดยเฉพาะเรื่องของตัวเราเอง กายของตัวเราใจของตัวเรา เมื่อวันที่มีสิ่งอันเป็นภายนอกที่เป็นอนิจจัง เรานี่ฉลาดเลยนะเพราะว่า เราเก่งกว่านั้นแล้วนะเราเก่งที่ยอมพิจารณาร่างกายตัวเราแล้ว เพราะโดยปกติแล้วคนเรามนุษย์เราก็รักหวงแหนหลงไหลร่างกายของตัวเรา ถ้าเรารักหวงแหนหลงไหลร่างกายของตัวเราแล้วเรายังสามารถ พิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตาของตัวเราได้ ความเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนสภาพของร่างกายเราได้ จิตใจเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ก็เป็นอนิจจังไปอีกแบบหนึ่ง และ เมื่อสิ่งภายนอก มันเป็นอนิจจัง สิ่งภายนอกเป็นอนิจจังเราก็เข้าใจอ๋อมันเป็นอนิจจัง มันเป็นอนิจจัง เกิด ต้นมะม่วงต้นนี้แหม เคยกินลูกมะม่วงนี้มา ทุกปีทุกปีนี่ได้กินลูกมะม่วงเนี่ย อ้าวปีนี้แมลงมาชอนชัยเยอะ มะม่วงไม่ออกลูกเลย แล้วก็มันก็เป็นอนิจจังนะ เกิดแมลงชอนชัยเยอะเข้าเยอะมากเข้ามากเข้า ต้นมะม่วงนี้ก็ต้องตายไป เราก็เข้าใจอนิจจังนะ แต่คนที่ไม่เข้าใจอนิจจังก็โอ้โหทุกข์นะ มะม่วงเคยออกลูกเต็มต้น ได้กินมะม่วงเต็มต้น พอมะม่วงเริ่ม ถูกแมลงชอนชัยก็เริ่มทุกข์ละ ไม่เข้าใจความเป็นอนิจจัง เพราะเราคิดว่า เคยกินมะม่วงอยู่ชั่วนาตาปีจากต้นนี้นะ มันจะต้องออกผลให้เรามาตลอดสิ เนี่ย พอมันไม่ออกผลให้เราเราก็รู้สึกแหมทุกข์นะ หรือว่าเคยเปิดประตูบ้านมาก็เจอ ต้นมะม่วงต้นนี้อยู่กลางสวนอ้าว ทำไมมัน ตายแล้ว ยืนต้นตายแล้วเพราะแมลงกิน ก็ไม่เข้าใจก็ทุกข์ อย่างนี้เป็นต้น อนิจจังภายนอกนั้นมันจะเข้าใจก็ต่อเมื่อ เราพิจารณาอนิจจังภายในคือตัวเรา อันนี้ก็ จะช่วยได้เยอะ เพราะศาสนาพุทธก็เป็นศาสนาของความดับทุกข์ ทุกข์มันมีเพราะว่าเป็นความยึดถือนะอุปาทานความยึดมั่นถือมั่น สิ่งที่ตากระทบรูปหูกระทบเสียงจมูกกระทบกลิ่นลิ้นกระทบรสกายถูกป้องผฏฐัพพะธรรมารมณ์ปรุงแต่งในใจ พอมันยึดแล้วมันก็เกิดความทุกข์ขึ้นมา คราวนี้ถ้าเราตาเราเห็นรูป สักแต่ว่ารูป เปิดประตูไปเจอต้นมะม่วงก็ รู้อยู่ตอนนี้ดังได้กินอยู่ก็โอเค แต่พอมันตายเปิดประตูไปก็ตาเห็นรูป ต้นมะม่วงยืนต้นตายแล้วไม่มีให้กินแล้ว ก็รู้สักแต่ว่ารู้ว่าต้นมะม่วงยืนต้นตายแล้วเราก็ไม่ต้องปรุงแต่งไป เราก็ไม่ทุกข์ไม่ทุกข์เพราะว่ามันไม่ได้ยึด ไม่ยึดเพราะว่ามีสติรู้ นี่ก็เป็นประโยชน์สูงสุดมากของพระพุทธศาสนา จริงๆแล้ว ถ้าคนฝึกปฏิบัติธรรม จะเรียนหนังสือก็เรียนเก่งจะทำงานก็ทำงานดี มีชีวิตก็มีชีวิตที่ร่มเย็นเป็นสุขมีความสุข แล้วก็เป็นความสุขชนิดที่ไม่หลงไปใน กิเลส ความทุกข์ด้วย แล้วก็เป็นการป้องกันความทุกข์อยู่เนืองๆเหมือนใจที่ฉีดวัคซีนอยู่เนืองๆพอมีเรื่องราวอะไรมากระทบจิตใจหรือกระทบ ต่อวิถีชีวิตของเราครอบครัวของเรา เราก็ ไม่ทุกข์เพราะเราเข้าใจหลักของอนิจจังไว้ก่อนแล้วนะ เอาวันนี้โยมมาทำบุญก็อนุโมทนาให้มีความสุขความเจริญก็ฝากเรื่อง อนิจจังคือความไม่แน่นอนซึ่งอยู่ใน ไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาซึ่งเป็น ลักษณะสามัญลักษณะลักษณะทั่วไปของทุกสิ่งทุกอย่าง ให้เรารู้เข้าใจธรรมะอย่างนี้เราก็เป็นเศรษฐีธรรมะในใจนะ เจริญพร